ผู้ค้านบ่อยู่นี่
นาน
โอ้ยค้านได้จริง
ได้แล้วลุกปะนี้ลุกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมือนี่ขาออกจากขาอยู่ขาออกจากขาไว้มือเนี่ยอืม
เหม็นเหม็นอย่าปิดปากนั้นเดี๋ยวเสียปิด
เมียบแล้วบัดนี้
อืมถ่วงไว้เลย
ขาออกจากขาอยู่เนี่ยเบียงเนี่ยเนี่ยไม่ได้เอาขึ้นเนี่ยเนี่ย
ๆอาทิตย์พระอาจารย์ลองหงายไหมให้เน็บไหมเบิ่งพระอาจารย์ลองอยากได้ช็อตที่กำลังอันปีนไหมลองเอาหงายเนาะ
อาทิตย์
ปีนขึ้นตีเอาปีนขึ้น
ลองลองเอาหงายเราให้เขาปีนดิเบิ่ง
ปีนขึ้นลงมึงตีขึ้นบ่ล่ะ
คืนปีนไว้คือหยังเห็นว่า
ปีนซ้ายตีปีนขวา
เขาสิลงมาทางนี้เด้
ปีนพี่ปีนนะพี่จิ๊บปีนหนึ่งนั่นปีนเอามาขึ้น
เอาไหมลูกหลาเอาไหม
มันแห้ง มันแห้งมันแห้ง
เอาไหมเอาไหมลูก
มันแห้งแล้วสองเทียแล้ว
ลองอีกเบิ่งมันมันบางหันมันไปค้าขาพระอาจารย์เด้มันก็เลยบอกนั่น
ท่านโดนน้องก็ปีนได้
เออ นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้เปลี่ยนเอ้าเอ้าปุ๊บเรียบ
ไม่เก่งเถอะวะ
เหมือนอันหนามา
ไม่ได้แค่
หาเดือน
อ่า
ปีนกับขึ้นมันกันน่ะ
ขึ้นบ่ได้ก็สิเดินหน้าติล่ะเอออยากเดินหน้าเดินบ่ทันได้ที่ไปก่อน
หมวยหมวยสิมาปีนน้ำเขาติหมวย
นี่ปีนกับขึ้นเดี๋ยวมัน
อันลองปีนนี่เบิ่งว่าสามเที่ยสิเบิดแฮงไป
เอาไหมเอาไหมเอาไหมอย่าหันละอย่าหันละไม่ต้องปีนไม่ต้องปีนนอนหงาย
อืม
ครับ เออ
กราบสาธุเอ้ยบอกสาธุเบิ่งสาธุเป็นบ่ลาสาธุเบิ่งเร็วสาธุ
ครับ
สาธุแหมคือมื้อวานแหมเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดสาธุเบิ่ง
มาทางนี้สิ
หันหัวไปทางคุณหันหัวไปทางคุณเออ
บัดนี้มันสิโงยมาทางนี้เด้อพระอาจารย์ถนัดทางนี้มันสิตกเตียงดิ
โอ้
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นสิตกเตียงเด้หลานสิตกเตียง
ว่าเลยหมาย
ก็อยากหัว ผู้คนหัวความก็อยากหัว
เอ้อเอ้ยหลานหน่อย
แม่ตัวอีกแล้ว
แล้วเนาะ
ตกใส่พระ
เรียนหลอกก็มาคนบุญด้วยกันนั่นล่ะเนาะ
มันมันถนัดทางนั้นตี
ข่อยไอแม่นางข่อยไอหลายแบบนั้น
ถนัดทางโน้นค่ะอาจารย์เอาหัวผมลงเตียงเลยเด้อ
ถนัดทางนั้นตีเอาลองวางไม้มันกันน่ะ
เอาให้ทันเด้อเอาให้ทันเด้อตกเตียงเด้อ
ถนัดฟังขวาตี
เออ นั่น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 
อ๋อถนัดฟังขวาบ่ได้
นั่น
ถนัดฟังขวาบ่ได้อะ
อืม
คนสิถนัดฟังขวาเด้นี่
ทางนี้แขนซ้ายว่าแม่นติ อืม
กราบหลวงปู่ไป
แม่งล่ะลูกหล่ะ
กราบหลวงปู่ไป
กราบเร็วสาธุ สาธุ
กราบหลวงปู่
บ่เหมิดอาทิตย์ สาธุเร็วล่ะสาธุเร็ว
ไป
สาธุไป
ไป
พอแล้วติ